ถ้าเพิ่งเริ่มฝึก aim ควรฝึกจากอะไรดีระหว่าง track กับ click เพราะผมไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดีอ่ะเดี๋ยวให้คำแนะนำ อันนี้เป็นคำแนะนำของพุทธนะ แล้วเผื่อเอาไปสอนเพื่อนนะ แต่อย่าว่าแต่เพจเขียนข่าวเลย คนเล่น overwatch กันเองยังนั่งด่าเกมไม่พักเลย แต่เราเริ่มที่ตัวเองได้นะ อย่างน้อยถ้าคนอื่นพูดด้านดีเกี่ยวกับ overwatch ไม่ได้ เราก็เป็นคนพูดเองก็ได้ ผมคิดแบบนี้ แล้วผมมีความสุข เพราะว่าคนที่อยากเห็นด้านดีของ overwatch ก็มี คนที่เบื่อข่าวพวกนี้มันก็มี ถ้าเราไม่สนับสนุนการเขียนข่าวแบบนั้น เราก็ไม่ต้องตามเขา โอเค มา เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง
Someone needs to fill this cell.
อธิบายเรื่องนี้แล้วจบเลยในนะนี่ เนี่ยจะคลิปไปให้คนอื่นฟังก็ได้นะ ดูแบบนี้ครับ ผมจะพูดเรื่องนี้ แล้วเป็นเรื่องที่คนจะเข้าใจง่ายมากๆเลย เราไม่สามารถ track ด้วยการสะบัดได้ แต่เราสามารถ ลากเมาส์เราสามารถ track แล้ว click ศัตรูไปด้วยได้ อาจจะงงนิดนึง ก็คือ เวลาเราเห็นศัตรูอยู่ในหน้าจอ เราสามารถสะบัดไปยิงเงี้ยได้ถูกไหม ให้โดน แต่เราทำแบบนั้นกับพวก Soldier ไม่ได้ พวก tracking เราทำไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเราทำ มันก็จะเป็นแบบนี้ แต่เราสามารถเล่นแคสซิดี้หรือเล่นตัวละคร click โดยการลากตาม
Fill this cell.
แล้ว click ได้ โดยไม่ต้องสะบัดเลย ซึ่งการ track ช่วยให้เรายิงได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบไวหรือแบบช้า หรือแบบ click ซ้ายค้าง หรือแบบ click ทีละนัด เพราะนั้นถ้าเริ่มแบบ track มันจะ all around กว่า แล้วค่อยไปฝึกเรื่องความเร็วทีหลัง เรื่องการลากเมาส์ให้ตรงศัตรูไวๆทีหลังก็ได้ โดยพื้นฐานแล้วพุทธจะให้คนฝึก aim ที่แบบไม่เคยเล่น ไม่เคยฝึก aim นะ ไม่เคยเล่น FPS เลยนะ พุทธจะให้ฝึกเขาลาก ให้เขาฝึกลากเมาส์ก่อน ก็คือให้เขาฝึก เรียนรู้ที่จะลากเมาส์ให้ตรงศัตรูอย่างเงี้ย แค่นี้ไม่ต้องเคลื่อนที่เลยนะ สามารถคิดแบบนี้ได้ทุกเกมได้ไหม ทุกเกมครับ ให้เขาคุ้นชินกับ motion ในการใช้มือในการทำให้เมาส์มันตรงกับศัตรูก่อน หลังจากนั้นน่ะ เขาก็ต้องดูก่อนว่าเกมที่เขาเล่นน่ะเป็นเกมประเภทไหน 1เป็นเกมประเภทเดินยิง 2เป็นเกมประเภทยืนยิง ถ้าเป็นเกมประเภทเดินยิง เราก็ให้เขาฝึกเดินแล้วลากเมาส์ไปด้วย เพื่อให้เขาเข้าใจว่าเวลาเดินน่ะ เมาส์ของเขาจะเคลื่อนที่ไปด้วย เขาสามารถใช้การเคลื่อนที่ช่วยให้เมาส์ตรงศัตรู ในขณะลากเมาส์ไปด้วยได้ แต่ต้องฝึกจากการลากเมาส์ปกติก่อน โอเคไหม พอหลังจากนั้นมันจะเข้าสู่เรื่องที่3คือยิงยังไง อย่างถ้าเราฝึกแคสซิดี้มันก็คือการลากเมาส์ให้อยู่บนตัวศัตรูตลอดเวลา แล้วเรา click ให้โดน4นัดศัตรูก็จะตาย เคล็ดลับคือเวลา click อย่าทำให้เมาส์ของเราออกจากตัวศัตรู ให้เรารักษาน้ำหนักในการคุมเมาส์เหมือนเดิม อย่า click แรง แล้วเราจะยิงได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องลากเมาส์เหนื่อย พวก tracking ก็เช่นกัน มันก็เป็นแบบนี้ เห็นไหม เข้าใจยังว่าทำไมผมถึงอยากให้ฝึก tracking ก่อน เพราะว่าการฝึก tracking ก่อนมันทำได้ทุกอย่าง จะเล่นปืน click ก็ได้ จะเล่นปืนกดค้างก็ได้ มันครอบคลุมหมดเลยครับ ใช้ได้กับทุกเกมด้วย แฟนน้องบอกว่ามีปัญหาเรื่องเดินยิงมากเลย เพราะตาม movement ของโอเวอร์ไม่ทันกับติดยิงที่ตัว แล้วก็โดนน้องๆลากไปเล่นวิดีโอ headshot ยิงหัวยับยับงอนเลย เราจงใจแกล้งเขาอ่ะน้องใหม่ เวลาเราเห็นเขางอนเราก็ต้องสะใจไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม พี่รู้ เราสะใจมากเวลาเห็นเขางอน เพราะเราเอาเขาไปบูลลี่ตั้งแต่แรกแล้ว แปลว่าเราจงใจให้เขางอนตั้งแต่แรก เพื่อความมันของเราโดยเฉพาะ พอเราฝึก tracking ได้แล้วใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเราจะต้องฝึกอีกเรื่องหนึ่งคือ เราจะทำยังไงให้เมาส์ที่อยู่ห่างจากตัวศัตรูเข้าหาตัวศัตรูให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ปุ๊บ แล้วเราก็ track แล้ว aim ของเราจะครบเลย ทั้งลากเมาส์ให้ถึงตัวศัตรูให้ไวที่สุด ทั้ง track ให้ยิงได้ต่อเนื่องและ damage เสถียรที่สุด อันนี้คือ concept ง่ายๆ ที่แบบไม่ลงรายละเอียดลึกมากจนเกินไป แล้วไม่ทำให้สมองบวม เพราะถ้ามากกว่านี้บอกเลยว่ามีเวลาสัก8ชั่วโมงไหม อธิบายให้ยังไม่จบเลย8ชั่วโมง มันเยอะไป <laughs> แล้วถ้าเป็นยืนยิงล่ะ ถ้าเป็นยืนยิงหลักๆก็คือ สมมุติว่าเราเล่น Valorant ใช่ไหมครับ ถ้าเล่น Valorant ใช่ไหมครับ เราก็ต้อง วิเคราะห์ก่อนว่า Valorant เป็น aim ประเภทไหน อ่ะ ข้อแรก เราวางเมาส์รอตามจุดออก สมมติว่าเราวางเมาส์ที่ตามมุมอย่างนี้ aim ที่เราจะต้องใช้มีอยู่ประมาณ 3-4 อย่าง อย่างแรกก็คือ ถ้าศัตรูเดินผ่านเมาส์เรา เราจะต้องกด click เลย แล้วโดน ยกตัวอย่างเช่นศัตรูเดินผ่านเนี่ย นี่คืออย่างแรกที่คนเล่น Valorant ต้องมี ข้อที่ 2 ถ้าศัตรูเดินเลยเป้าไปแล้วแล้วเรา click ไม่ทัน เราจะต้อง เกี่ยเมาส์ให้เร็วที่สุดให้ตรงหัวแล้ว click ให้ตรงจังหวะ เพราะนั่นมันก็คือการแก้เมาส์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ แล้ว click ในจังหวะที่เราสามารถยิงได้ อ่ะ มันก็จะคล้ายๆกับวีโดคือปุ๊บแล้วยิงอย่างเงี้ย ซึ่ง การสะบัดเมาส์ไปหาศัตรูไม่ได้แปลว่ามันจะต้องตรงศัตรู 100% บางครั้งมันอาจจะเลย บางครั้งมันอาจจะไม่ถึง แปลว่าอะไร แปลว่านอกจากจะฝึก พาเมาส์ให้ไปใกล้ศัตรูที่สุดแล้ว ต้องฝึกแก้เมาส์หลังจากที่พาไปหาศัตรูด้วยอีกทีหนึ่ง ก็คือสมมติว่าเรามองวิดีโอใช่ไหม เราลากไปถึงวิดีโอปุ๊บมันเลย เราก็ต้องแก้อีกทีหนึ่งปัก ยังไงเราก็ไม่มีทางทำให้มัน perfect 100% ได้ตลอดเวลา อันนี้ต้องยอมรับนะ ไม่มีทาง แปลว่าเราจะต้องฝึก แก้เมาส์ด้วย นะครับ พอเข้าใจยังเอ่ย ถ้าในกรณีที่เราเล่นตัวละครยืนยิง แล้วถ้าเป็นตัวละครเผื่อยิงล่ะ ถ้าแบบนั้นเราต้องเข้าใจ movement ของตัวละคร ยกตัวอย่างเช่นเราเล่นคิริโกะถูกไหมครับ เราก็ต้องรู้ก่อนว่ากระสุน เนี่ย ของตัวเนี้ยมันเดินทางประมาณไหน แล้วระยะประมาณไหนเนี่ยที่เราสามารถการันตี damage ได้ เราก็ต้องพาตัวเองไปยืนอยู่ในจุดนั้น ทำไมบางครั้งเราเล่นคิริโกะแล้วยิงไม่ค่อยโดน 1คือเราไม่เข้าใจวิธีการเคลื่อนที่ของศัตรู 2เราไม่เข้าใจว่าระยะไหนคือระยะที่ศัตรูเลี่ยงหรือหลบ damage เราไม่ได้ อย่างถ้าเป็นระยะประมาณเนี้ย ถ้าปาไปแล้วอ่ะ โอกาสหลบอ่ะมันเยอะมากถูกไหมเพราะอะไร เพราะมันไกลมาก การที่จะหลบอ่ะมันแทบจะเกิดขึ้นมาง่ายมากๆ แต่พอเป็นระยะประมาณเนี้ย ระยะที่แบบ กระสุนสามารถเดินทางเข้าถึงตัวศัตรูก่อนที่ศัตรูจะเคลื่อนที่อ่ะ ถ้าจับคีย์บอร์ดเอียงควรแก้ไหมไม่ควร พี่ไม่อยากให้มองว่าการวางคีย์บอร์ดเอียงเป็นเรื่องที่แย่ มันเป็นความถนัดส่วนบุคคล เพราะนั้นคนเล่นคิริโกะจะต้องรู้ว่าระยะไหนคือระยะที่ศัตรูเข้าถึงแล้วเราสามารถฆ่าเขาได้เพราะเขาหลบกระสุนเราไม่ได้ เห็นไหมเนี่ยมันหลบไม่ได้
ลงบ่ายสามครึ่งวันที่ว่างอยู่ครับ
ลงบ่าย 3:30วันที่ว่างอยู่ครับจะได้วันที่24นะ ขอบคุณมีนด้วยครับ ลองสังเกตสิทำไม pro player ถึงสามารถเล่นฟาร่าให้ยิงโดนเยอะๆได้ทำไม pro player สามารถยิงฮันโซให้แม่นเยอะๆได้ ทำไมยิงคิริโกะให้แม่นเยอะๆได้เพราะเขารู้ว่าระยะประมาณไหนทำให้ศัตรูหลบกระสุนไม่ได้ ต่อให้ศัตรูจะมีการเคลื่อนที่ที่ดีแค่ไหนก็หลบไม่ได้เพราะมันบังคับโดนคล้ายๆกับ การเล่นแคสซิดี้ที่วางเมาส์ตรงปุ๊บ ก็กดยิงก็โดน มันไม่มีคำว่าเผื่อรู้ป่ะจริงๆแล้วคำว่าเผื่อมันแทบจะไม่มีอยู่เลย มันคือการที่เราเข้าใจว่าเรายิงยังไงให้เขาหลบไม่ได้มากกว่า และนั่นคือตัวละครประเภทฟาร่าฮันโซ คิริโกะครับ วันนี้มาแนวทฤษฎีจ๋า <laughs> ไม่รู้ชอบไหมนะ แต่ว่าวันนี้อยากทำอะไรเบาๆ